พี่น้องชาวจังหวัดนครพนม กินข้าวนะครับ ทำไมเขาจะไม่รู้ว่าที่คุณมาพูดน่ะมันตอแหล ถามพี่น้องประชาชนอยากรวยไหมรวยหรือยังอ่ะ มุกตอแหลแบบเดิมๆเรื่องที่สอง ก็นี่แหละครับ การหาเสียงเลือกตั้ง ของ พรรคเพื่อไทย วันนี้พรรคเพื่อไทย ส่งผู้สมัครรับเลือกตั้งนายกอบจนี่ สิบหก จังหวัดและบอกว่าจะกวาด ให้ได้ทั้งสิบหกจังหวัด เมื่อวานนี้ นายกรัฐมนตรีแพทองธารลงพื้นที่หาเสียง นายกอบจ ให้กับผู้สมัครของพรรคเพื่อไทย ที่จังหวัดนครพนม ท่านทั้งหลายครับ ก็ใช้มุกตอแหลแบบเดิมๆอีก ผมฟังแล้วผมก็ อยากจะบอกพี่น้องชาวจังหวัดนครพนม พี่น้องชาวจังหวัดนครพนม กินข้าวนะครับ ทำไมเขาจะไม่รู้ว่าที่คุณมาพูดน่ะมันตอแหล ถามพี่น้องประชาชนอยากรวยไหมรวยหรือยังอ่ะ แล้วมันรวยหรือยังล่ะพี่น้องประชาชนตอนนี้พรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลมาแล้ว สิบสี่ สิบห้า เดือน เป็นมาตั้งแต่เดือน สิงหาคม สองพันห้าร้อย หกสิบหก นะครับ วันนี้นี่ เดือนมกราคมหกแปดแล้ว มันจะปีครึ่งแล้วเป็นรัฐบาลมาเนี่ย องค์ประกอบของรัฐบาลไม่เปลี่ยนเปลี่ยนแต่นายก พรรคร่วมรัฐบาลเหมือนเดิม เพิ่มอีกแค่พรรคเดียว แค่เปลี่ยนกระทรวงซึ่งไม่ใช่กระทรวงที่พรรคเพื่อไทยรับผิดชอบด้วย รัฐมนตรีที่จองกระทรวงก็เหมือนเดิม เพื่อไทยอยู่กระทรวงไหนก็อยู่กระทรวงนั้น ภูมิใจไทยอยู่กระทรวงไหนก็อยู่กระทรวงนั้น รวมไทยสร้างชาติอยู่กระทรวงไหนก็อยู่กระทรวงนั้น ชาติไทยพัฒนาอยู่กระทรวงไหนก็อยู่กระทรวงนั้นที่เปลี่ยนก็คือ เอาพลเอกประวิตรออกเอาพรรคประชาธิปัตย์เข้ามารัฐมนตรีในส่วนของพลเอกประวิตร กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติก็เปลี่ยนแค่นั้นนะครับ ส่วนกระทรวงเกษตรก็ยังเป็น คนที่เคยอยู่กับพลเอกประวิตรแล้วมาทำพรรคการเมืองใหม่ก็เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมทุกอย่าง แล้วประชาชนรวยหรือยัง นี่มุกตอแหลแบบเดิมๆ เอามาหลอกพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดนครพนม และบอกว่าจะจัดการ ยาเสพติดให้เด็ดขาดนี่ออกจากปากนายกรัฐมนตรีนะ อย่าว่าแต่จัดการยาเสพติดเลยไอ้โรงงานผลิตยาเสพติดเนี่ยรัฐบาลเพื่อไทยปล่อยให้ตั้งอยู่บนแผ่นดินไทยได้ยังไง ชาวจังหวัดนครพนม กินข้าวนะครับไม่ได้กินหญ้าเขารู้ว่าวันนี้โรงงานผลิตยาเสพติด ไม่ว่าจะเป็นยาบ้า ยาไอตั้งอยู่บนแผ่นดินไทยตลอดแนวชายแดน ตั้งเข้ามาในแผ่นดินไทยด้วย ลุกล้ำอธิปไตยเข้ามา ตั้งโรงงานผลิต ยาบ้าที่เก็บยาบ้า ที่เก็บยาไออยู่บนแผ่นดินไทย ตั้งแต่อำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนมาอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอน มาอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ อำเภอ เชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่อำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่อำเภอแม่จันเชียงรายอำเภอแม่สายเชียงรายเต็มไปหมด โรงงานเก็บยาเสพติดยาบ้ายาไอโรงงานผลิตยาเสพติดยาบ้ายาไอ แปดสิบช่องทาง แล้วไม่จัดการ จะมาบอกว่า จะจัดการปัญหายาเสพติดให้เด็ดขาด มันเด็ดขาดที่ไหนยังไม่ดำเนินการเอาพวกผลิตยาเสพติดออกจากแผ่นดินไทยเลย ปล่อยไว้ทำไม นี่เป็นการไปต้มตุ๋นพี่น้องประชาชน ที่จังหวัดนครพนม ผมยังบอกพี่น้องชาวนครพนมครับ ต้องให้บทเรียนกับพรรคเพื่อไทย ต้องให้บทเรียนกับแพทองธารชินวัตร ที่รับปากไว้ไม่เคยทำสักเรื่อง ทำหรือยัง ลดค่าน้ำมันค่าไฟฟ้าทำหรือยังไอ้ทันทีที่ประกาศไว้ อยากให้พี่น้องประชาชนอยู่อย่างมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปพร้อมๆกันมันทำหรือยังราคาน้ำมันราคาก๊าซราคาไฟฟ้ายังไม่ลด ทันทีแบบไหน เงินเดือนปริญญาตรี สองหมื่นห้าพัน เพิ่มหรือยัง ครอบครัวใดๆรายได้ไม่ถึง สองหมื่น จะเติมให้ครบ สองหมื่น เติมหรือยัง ยี่สิบล้านครัวเรือนต้องมีรายได้จากซอฟต์พาวเวอร์ ครอบครัวละ สองแสน บาทต่อปี ซอฟต์พาวเวอร์ใช้เงินหมดไป ห้าพัน ล้านไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย มีหรือยัง จะแจกเงินดิจิทัล ห้าสิบล้านคนอายุสิบหกปีขึ้นไปแจกหรือยัง มีแต่เอาเงินภาษีไปจ่าย ให้คนสิบสี่ล้านห้าแสนคนแล้วนี่จะเอาเงินภาษีไปแจกให้กับคนอายุ หกสิบปีขึ้นไปอีกสี่ล้านคน แจกก่อนเลือกตั้ง นี่เข้าข่ายใช้เงินภาษีมาซื้อเสียงนะ และที่น่าเกลียดกว่านั้น อย่าตอแหลเลยครับ ไอ้ที่เกณฑ์พี่น้องประชาชนไปฟังการปราศัยสามหมื่นคนสามหมื่นกว่าคนสามเวทีนี่ถามว่าพี่น้องประชาชนคนนครพนมเขาไม่รู้เหรอ ว่าคนไปนะไปเพราะอะไร ไปเพราะเสียสละ ต้องการที่จะสนับสนุนพรรคเพื่อไทยหรือไปเพราะโดนเกณฑ์มา ข่าวมันว่อนไปหมด ถ้าไม่จ่ายสามแบงค์สีแดงไม่มีวันไปฟัง ไม่มีวันไปนั่ง ตากอากาศหนาวเพื่อให้นักการเมืองจากพรรคเพื่อไทยมาตอแหลแบบมุขเดิมๆอีก เขาพูดกันอย่างนี้ ดีกว่าไปตัดอ้อยเขาบอก ดีกว่าไปปลูกมันอย่างน้อยก็ได้สามใบแดง <laughs> ไปฟังปราศัยนี่ฟังนะไม่ได้ว่าจะเลือกนะ นครพนมต้องเป็นอย่างนี้ครับ ผมถามว่าการเลือกตั้งมันต้องสุจริตใช่ไหม ถ้ามีการใช้ การจ้างวาน มันจะสุจริตไหม ต้องจ่ายเงินเป็นสิบสิบล้านอย่างนี้ แล้วพอได้ตำแหน่งแล้วจะทำงานอย่างสุจริตไม่คดโกง มันจริงไหมล่ะ นี่ก็ต้องบอกคณะกรรมการการเลือกตั้งจังหวัดนครพนมมันหูหนวกตาบอดไหมเนี่ย ตำรวจสันติบาลเขารายงานกัน ว่อนกันไปหมด ว่าคนมา ฟังปราศัยเท่าไหร่ได้อะไรเป็นการตอบแทนเขารายงานกันไปหมดครับ เสียหาย กลายเป็นว่า พี่น้องชาวจังหวัดนครพนม ถูกคนทั้งประเทศตราหน้า ผมจึงบอกมันจะเหมือนกับที่เชียงรายไง ไปปราศัยแล้ว ยิ่งทำให้พี่น้องประชาชนไม่เลือก เหมือนกันผมบอกกับพี่น้องชาวจังหวัดนครพนมเลย อย่าเลือก ไม่ต้องเลือก คนที่มาเป็นผู้สมัครของพรรค เพื่อไทยก็มีคุณสมบัติไม่ถึง ที่จะเป็นนายกอบจ.แถมกระบวนการในการดำเนินการก็ เต็มไปด้วยความฉาวโฉ่ อายกันไปทั้งประเทศ นี่เขาไปสัมภาษณ์คลิปหลายคลิปไว้แล้วนี่ว่ามาเพราะอะไรนี่ อย่าให้เป็นแบบนี้เลยครับ ที่ แพทองธารเคยไปหาเสียงไว้ ในการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อย หกสิบหก แพทองธารบอกว่ารับเงินหมากาเพื่อไทย นี่มันจะเข้าข่ายว่าแต่เขาอีเหนาเป็นเองนะ ตอนนั้นแพทองธารพูดว่ารับเงินหมาแล้วกาเพื่อไทย วันนี้ว่าแต่เขาอีเหนาเป็นเอง พี่น้องประชาชนชาวนครพนม ต้องให้บทเรียนกับพรรคเพื่อไทยให้บทเรียนกับนายกรัฐมนตรีที่ตบัดสัตย์ ไม่รักษาคำมั่นสัญญาวันนี้ทำอะไรที่รับปากกับพี่น้องประชาชนไว้แล้วหรือยังไม่มีครับ แต่สิ่งที่จะทำก็คือ เปลี่ยนประเทศไทย ให้เป็นประเทศเทา สนับสนุนให้พี่น้องประชาชนเป็นผีพนัน เปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนเสพยาเสพติดอย่างเสรีเพราะปล่อยให้โรงงานผลิตยาเสพติดคลังเก็บยาเสพติดของวาแดงเต็ม พื้นที่ตลอดแนวชายแดนไทย ปล่อยให้แก๊งอาชญากรรมข้ามชาติค้ามนุษย์คอลเซ็นเตอร์ตั้ง เครือข่ายรอบประเทศไทยเจ็ดสิบแห่ง หลอกคนไทยไปปีละ สองสามแสนล้าน แต่ไม่ทำอะไรเลย ปล่อยให้บริษัท ที่ให้บริการอินเทอร์เน็ตให้บริการโทรศัพท์ปล่อยคลื่นสัญญาณ ทั้งคลื่นที่ไปทางอากาศทั้งที่ออกไปตามสายไฟเบอร์ออปติก ข้ามไปให้พวก แก๊งคอลเซ็นเตอร์พวกสแกมเมอร์พวกเว็บพนันออนไลน์ทั้งหลายนี่นะ ได้ใจเอามาหลอกต้มพี่น้องประชาชนคนไทย นี่คือสิ่งที่เขาทำนะ ที่ประกาศไว้กับพี่น้องประชาชนไม่ทำแต่ สิ่งที่ทำคือสิ่งที่ไม่เคยบอกกับพี่น้องประชาชนเลย ดังนั้นมุก ที่ใช้ในการหาเสียงบนเวที ก็คือมุกตอแหลแบบเดิมๆนั่นแหละ พี่น้อง ชาวนครพนมและพี่น้อง ชาวไทยทั้งประเทศต้องให้บทเรียนกับพรรคเพื่อไทย ต้องฝังพรรคการเมืองที่ตบัดสัตว์ตอแหลนี้ไม่ให้มีอนาคตทางการเมือง ต่อไปนี่คือหน้าที่ของพี่น้องประชาชน เอาละครับท่านที่เคารพทุกท่านครับ เราก็พูดคุยกันมา ได้ความครบถ้วน ในเรื่องของการ ตอแหล ในเรื่องของการ ไม่รักษาคำมั่นสัญญา ในเรื่อง การทำในสิ่งที่ไม่เคยพูดไว้กับประชาชนและเป็นสิ่งที่อันตรายต่อความดำรงอยู่ของชาติบ้านเมือง หรือทุกท่านเชื่อว่าการที่ให้มีการตั้งบ่อนเสรีในประเทศไทยสิบจังหวัด การให้ พนันออนไลน์กลายเป็นการพนันที่ถูกกฎหมายจะไม่ทำลายชาติท่านเชื่ออย่างนั้นเหรอ หรือการที่ปล่อยให้ พวกผลิตยาเสพติดอยู่บนแผ่นดินไทยโดยไม่ได้รับการ ผลักดันออกไป หรือ อาจจะได้รับการคุ้มครองจาก บุคคลที่อยู่เบื้องหลังรัฐบาลด้วยซ้ำท่านทั้งหลายครับนี่ คือ อันตรายของชาติจริงๆ